พอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เราจะรู้ว่า สิ่งที่เราต้องการเป็นความธรรมดา เลย กินได้กินอิ่ม กินอะไรก็รู้สึกอร่อย โอเค ต่อให้มัน ไม่ได้อร่อยมาก ก็รู้สึกว่าพอใจแล้วอะ ขอบคุณแล้ว นอนหลับได้ เมื่อไหร่อยากนอนนอนได้ ไม่ต้องกังวลกับอะไร รู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอ ไม่ได้อยากแข่งขันใคร ไม่ได้อยากเปรียบเทียบกับใคร ไม่ได้ต้องการรู้เรื่องของคนอื่น ไม่อยากตัดสินใครเลยตอนนี้ อยากอยู่กับความสุขสงบ ในใจของตัวเอง ทำทุกอย่างให้ดี เนาะ อย่างที่โค้ชเคยไลฟ์ไปว่าเราปรับสมดุลชีวิตปรับสมดุลพลังงานได้ โดยให้ โลกอะค่ะ แห่งความเป็นจริงโลกสามมิตินี้ทางโลก ทางธรรม ทางจิตวิญญาณ สอดคล้องกันอย่างลงตัว โดยไม่ต้องแยกไม่ต้องแบ่งและเป็นไปแบบ ธรรมชาติอะ แค่นี้ เราก็ไม่น่าจะต้องการอะไรอีก และความอิสระความอุดมสมบูรณ์ เท่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้อะค่ะ มันก็จะปรากฏ ในชีวิตเรา วันนี้มาดูแลใจดูแลกายตนเอง ให้ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่ทำใจเบาใจโฟลว์ได้ ฝึกจิตทำสมาธิได้ meditation ทุกแขนง ที่มันถูกจริต กับเราเอาแบบนี้ก่อน เอาแบบง่ายๆและอยากออกมาแชร์ออกมาบอกออกมาทำอะไรก็จงชัดเจน หากสิ่งนั้นไม่ได้เดือดร้อนใครย้ำอีกแล้ว ก็จงกล้าและภูมิใจ ที่จะเป็น ที่จะทำ ที่จะส่งต่อค่ะ